โอเค start recording ฮะ วันนี้เราจะมาทำ challenge อะไรครับ นะ
เล่นแต่บล็อกครับผม
เล่นแต่บล็อกก็คือเราจะไม่ใช้อาวุธเลยนะฮะ เราจะใช้แค่บล็อกนะบล็อกกับบล็อกขนแกะหรือบล็อกอะไรก็ได้นะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้อาวุธเลย ไม่ใช้ที่ขุดไม่ใช้ดาบนะครับผมมามาเริ่มเริ่มเล่นกันเลยฮะ โอเคครับมาเริ่มกันเลยฮะ
ครับผม
เฮ้ยห้ามใช้บล็อกห้ามโกงคนนะเว้ย มาพี่ fast bridge ก่อน พี่เปิดให้น้องนะทุกคนก็จำ step พี่ไว้ใช้กันได้นะครับนี่ fast bridge นะ fast bridge เตรียมบล็อกมา เฮ้ยเราไม่ต้องแลกของเยอะตอนเนี้ย
ถึงกาวพี่
ถึงกลางเลยเหรอ เฮ้ยแลกอาหารได้ปะไม่ได้ใช่ปะเราใช้แค่บล็อกอะเออ
ใช่ใช่ได้บล็อก
เอออาหารห้ามนะ อาหารห้ามนะ มามา ดูด้วยว่าจะชนะไหมนะ สีแดงบุกแดงก่อนบุกบุกแดงเอ้ยแดงแดงไม่มีคนนี่บุกทำไมอะ
เอาแดงออกอ่ะ แดงไม่มี น้ำเงินน้ำเงินอยู่โน่นน้ำเงินอยู่โน่น
โอเคโอเคไปไปไปเองต่อไปเลยเอง fast bridge ไปเลย fast bridge ไปเลยน้อง fast bridge ไปเลยน้อง
มาพี่มามันมาแล้วพี่มันมาแล้ว
เฮ้ยเรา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 ต้องต่อบล็อกขึ้นที่สูงกันสองทางไป
ได้พี่ได้พี่
มันดักมันลุมพี่ปะ
ดู
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเดินตก ง
ยังไงอะยังไงมาเด้ เราเล่นแค่บล็อกอะ เออ stream ใหม่ไม่ stream เมื่อนี่นี่อันนี้ถ่ายคลิปนะนี่ถ่ายคลิป ดูนะเฮ้ยเอ็งบุกเร็วบุกเร็ว มันมันกำลังตายใจแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เคพี่เคพี่
เออรูดเมาส์อ่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปสอนรูดเมาส์นะฮะ เอาเฮ้ยเขา friendly ป่ะ เฮ้ย เอาเฮ้ยนึกว่าเพื่อนกันน่ะนึกว่าจะไม่ฆ่าโอ้โหนึกว่าจะไม่ฆ่า เออ
เอ้ย
อะไรวะ
เอ้ยมามามาเอ้ยผมตกเลยตาย
กลัวแอดมากกว่า เอาโอ้เองตกได้ไงเนี่ย
โดนตีพี่
มามาเอาเอาเอาล่วงหมดล่วงหมดล่วงหมดบุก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  พี่ว่าตาแรกพี่ว่าพี่ว่าตาแรกเรามีแววอ่ะมีแววอ่ะตาแรกอ่ะ
พี่บุกเลยพี่บุกเลย
มีแววชนะว่ะ
มีแวว มีแววมีแวว
เอ้ยมีแววมีแววมีแววชนะตาแรกว่ะ เอ
ใช่แล้วพี่
อเออ
ท่านผู้ชมครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับทำไมวันนี้ผมไม่ค่อยพูดเพราะผมเจ็บคอนะครับสังเกตได้ว่าผมไอตลอด
ไม่มีใครสังเกตหรอกมั้ง
ไม่มีใครสังเกต
ที่จริงเองไม่พูดก็ไม่มีใครว่านะเฮ้ยเฮ้ยล่วง
เอ้ยมันปาใส่ผมเหมือนกันเลยตายมันมาเล่นด่ามันโกง
เอาจริงๆเล่นยากนะ ไอ stream ไหมครับอย่ารู้ปะ รู้ปะพี่คุยด้วยนะที่จริงอ่ะใครบอกพี่เล่นเราไม่คุยกับคนเล่นเนี่ย เราลองเล่นกับพี่จริงๆดิบางทีบางทีพี่ เอ เอฟ เค อยู่นะเลยไม่ได้พูดอะไรนะครับ เฮ้ยเขาเขา
มันโดดพี่มันโดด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 
เฮ้ยกันไว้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 ก่อนกันไว้ก่อนแจ๋ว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  พี่บุกแล้วพี่บุกแล้วหนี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 ไปแล้วเว้ย
เมื่อกี้ผมจะไม่พยายามตีมันตกเพราะว่าถ้าถ้าผมตีมันตกมันก็จะไปเกิดที่บ้านมันจะมากันเตียงพี่ได้
ไปเลย เฮ้ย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 ขุดเตียงได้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 
สวย สวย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 มันกำลังไปหาพี่แล้วมันกำลังไปหาพี่แล้วมันกำลังไปหาพี่
ข้ามมันข้ามมัน เออเออพี่จัดการพี่จัดการเองน้อง พี่จัดการเอง
เฮ้ย กำลังมาหาพี่มันกำลังมา
พี่จัดการเองพี่จัดการเอง เฮ้ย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  เฮ้ยเอ้าพี่โดนโอ้โห เฮ้ยเกือบแล้วพี่บอกแล้วเองเกือบแล้วนะโดนเองเกือบถึงฆ่าไรน้องเฮ้ย
พี่สินตอนนี้อยู่ถามมันอยู่
นี่ถามมันเหรอเดี๋ยวบุกพร้อมกันมาบุกบุกพร้อมกันบุกพร้อมกันบุกพร้อมกัน
ถามมัน
บุกพร้อมกันบุกพร้อมกัน
นะครับ
กำลังไปกำลังไปกำลังไปพี่ว่าถ้าเราไปสองคนไปดันนะมันสู้เราไม่ได้
ได้ เออ ได้ครับพี่ได้ครับพี่พี่มาแล้วพี่มาแล้วมันอยู่โน่นมันอยู่โน่นมันอยู่โน่น
กำลังไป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  เราต้องเป็นทีมเวิร์กนะเราต้องเป็นทีมเวิร์กใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่จริงนะทีมเวิร์กมันสำคัญมากนะเว้ย Bedwars นะมันคือแบบเนี่ยเราใช้แค่มือเปล่าอ่ะเราตบคนใช้วิวิธนูปะ
โอ้ยธนูไฟโอ้โหง
เฮ้ย โอ้โหตายแล้วว่ะ หรือว่า
อ่าแล้วพี่
สามัคคีจะแพ้วะเนี่ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว เขาต่อบล็อกขึ้นมาที่สูงนะทุกคน เขาโดนพี่เล่นแน่ หรือไม่โดนวะเนี่ยโอ้โหสูงมากเลยอะ ต้องทำให้เขาไม่รู้นะครับว่าเราอยู่ตรงนี้นะฮะ
อ๋อครับ
โอ้โหเขาน่าจะรู้ว่ะ
เออเฮ้ยยิงผมเมา
เฮ้ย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 เอ้าเฮ้ยล่วงเปล่าไม่ล่วงเหรอ ล่วงปะ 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 ไม่ล่วงว่ะเขามีที่กันตกแน่เลยอะ
ไม่ร่วงเอ้ยไม่ร่วง
โอ้โหเขามีที่กันตกแน่เลยว่ะน็อต
เออ
เมื่อกี้เกือบแล้วนะเมื่อกี้เกือบแล้วนะ
ผมว่านะ พี่เอานี้แต่ผมล่อให้แล้วถ้าทีนี้มันมาหาผมพี่ก็ตีมันตกเลยโอเคว่าผมมีแผนผมมีแผน
เฮ้ยงั้นเราทำกับดักดีปะ สร้างกับดักในฐานดีปะ
ได้นะ
อ่ะพี่แอบแล้วเอาเลยน้อง <laughs> ล่อมาฐานแล้วล่อมาฐานแล้วล่อมาฐานเรา
ได้ได้พี่ได้พี่ได้พี่
ว่าอะไรวะ
เมื่อกี้มันตามมาอยู่อะมันไปไหนของมันแล้ววะ
โอ้ยกลัว
มันเดินตกเหรอทำไมมันมันดูนิ่งๆอย่าง
เฮ้ยทุกคนพี่รอมันนานแล้วไม่ตามเล่นมุดอะโอ้เล่นมุดว่ะเราพี่ว่าเราใช้บล็อกเดินไป
อ๋อ
ไล่ดันมันตกเลย ไหนวะโอ้ยอยู่นู่นนู่นนู่น
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
เฮ้ยน็อตกระโดดโดดยัดเลยโดดยัดเลยโดดเลยโดดเลยยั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 ดเลยพี่เอาด้วยพี่เอาด้วย
เฮ้ยม
เอาด้วยเอาด้วย
ีอาหารไม่มีอาหารไม่มีอาหาร
โอ้ยโอ้โห เล่นยากจริงอะเล่นยากมากเลยอะ เล่นยากมากไอ้ challenge อะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ยมาแล้วมาข้างบนข้างบนข้างบน เอ็งไปล่อมันเอ็งไปล่อมันเอ็งล่อมันเอ็งล่อมันพี่แอบแล้วโอเค
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วนี่ครั้งนี้ว่าของจริงแล้วพี่
เอาเลย เอ็งล่อเลยล่อล่อล่อกลับฐานเลยกลับฐานเลยอุ้ย
พี่ เอ้ย
เฮ้ยมันบุกแล้วบุกยังบุกยัง เฮ้ยมันหาพี่อยู่เว้ยมันหาพี่อยู่เว้ย มาแล้ว
มายังมายังพี่มายังมายัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหธนู
เอ้ย
เออ เออเฮ้ยมันรู้อะเหมือนมันรู้ว่าเราเรามีแค่บล็อกอะเหมือนมันรู้อะ น็อตเร็วน็อตช่วยด้วยน็อตน็อตเอ้ยจีจีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันมี
กำลังไปเยอะ เอ้ยมาดิมาดิมาดิฮ่าชนะละ
ไหนวะรู้เหรอ
มันล่วงแล้วมันล่วงแล้ว
โอ้ จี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  แบบแรกครับผมแบบแรกเอ้ยเราชนะว่ะ เฮ้ยดูตบฮีโร่ด้วยนะตบยศฮีโร่ด้วยนะเออเราไม่ได้โกงด้วยเราใช้แค่มือเปล่านะโอเคคลิป map สอง map สอง map สอง โอเคครับมาต่อกับ map map ต่อไปครับ Butterfly ฮะ วู้ map ที่สองฮะดูดิว่าจะชนะได้ไหมโกงอ่ะสองคนโอ้โหไม่โกงหาอะไรใช้อยู่แค่นี้ของ
อ่าสอง
<laughs> เฮ้ยทุกคนมีคนบอกว่าเราโกงว่ะนะคนดูก็รู้กันนะว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้โกง
โอ้โห เออ
เอ๊ะว่าพี่โกงได้ไง
พี่ไม่ได้โกงนะครับ
อะไรนะ
พี่ไม่ได้โกงไม่ได้โกงเนาะ
เองอ่ะได้เปรียบพี่ทุกคนนะนะอีกบล็อกอีกปะบล็อกอีกปะแบ่งพี่หน่อยดิ เร็วเร็วเร็วมาแล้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 วแดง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 
เฮ้ยมันขึ้นอ่ะ เอ้ยจะเป็นเตียงเราแน่เลยอ่ะ
โดนปะโดนปะ
มันจะขึ้นมันจะขึ้นไปเตียงเรา
สีแดงสีแดงอ่ะ
แต่ผมว่าแล้วพี่ไม่ต้องมามาลงไปพี่ไม่ลงไปพี่ไม่ไป
เออ เออลุมมันลุมมันลุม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 เอ้ยชนะเว้ย
อุ้ยตีเจ็บมาก ว้า
เฮ้ย
เอาวิชนะเหรอ
เออโอ้ยถามงี้ได้ไงพี่ชนะอยู่แล้วดูมันแรกที่ขุดป่ะ
โอ้ ไม่ได้ทำมา
โอ้ยโหมีดาบนายโอ้โหเรามีแค่บล็อกอะบล็อกน้อยเกินถ้าบล็อกเยอะพี่บอกเลยว่าไม่รอดหรอกนะ
พี่เหลืองมาพี่เหลืองมา
จริงป่ะ เฮ้ยมันมันยังไม่เอาเราเว้ยมันจะเล่นลุมแดงก่อนป่ะ พี่ต่อบล็อกขึ้นที่สูงก่อน ไปไปไป ไปนู่นแล้วนะ ได้ป่ะได้ป่ะตึงป่ะตรงกลางอะตึงป่ะตึงป่ะ
เอ้ย พี่พี่ตึงมาก
ตึงไม่ตึงอะมีมือเปล่าอย่างเดียวอะ โอเคครับไป
เฮ้ยพี่มันไปเอาแดง
พี่บุกเหลืองพี่บุกเหลืองพี่บุกเหลืองพี่เอาเตียงเหลืองก่อน
พี่เอาเลยมันโดนตายกลับพี่มันตายกลับเร็ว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 
เฮ้ย
เร็ว
เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่ต้องแลกเฮ้ยดาบอะนายนายใช้ดาบอะนาย
อะไรวะยี่เตียงเจ็บเลย
เฮ้ยไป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  นี่เราใช้บล็อก ที เอ็น ที ได้ปะวะฮะ ไม่ได้นะโกงใช่ไหม
ไม่ไทยโกงเกิน
มันจะผิดคอนเซปต์นะก็เฮ้ยเรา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 อยู่กันอย่างเงี้ยเราเฮ้ยเอ็งดันไว้ก่อนเอ็งดันไว้ยื้อไว้ยื้อไว้อุ้ยไม่ได้ว่ะ อุ้ยล่วง
โอ้
เสียดายเสียดายล่วงเฮ้ยพี่ว่าต้องมีคนหนึ่งยื้ออีกคนหนึ่งบุกเว้ย มันมาแล้วว่ะไอ้น็อตมาแล้ว
พี่พี่อุเตียงก่อนอุเตียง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 
พี่ว่าเราเตรียมวิ่งหนีเอาดีกว่าไหมบนเตียงไม่น่ารอดว่ะ
รอดดิพี่
เฮ้ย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  ยังไงยังไง ไปไป
ตกพี่เออไม่ตกไม่ตก
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยแตกแตก ไอ้น็อตวิ่งหนีเร็ว วิ่งหนี
เออเออ
อุ้ยยังรอดอยู่ เฮ้ย
อ้ากูตกไอ้
เฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนี
ตกแล้ว
บอกมัน บอกมันอย่าฆ่าพี่ขอร้องขอร้อง อย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่า ขอร้องขอร้องเฮ้ยไม่ฆ่าว่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ ไอ้บุกเลย บุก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  เฮ้ยเขายอมตายให้ว่ะ โอ้โหทุกคน โอ้กูน่ากูน่าจะเล่นอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เอ้ย เฮ้ยเขายอมแพ้ให้ว่ะ ดีเองก็เป็นแค่ทางผ่านว่ะโทษนะ พี่ชนะว่ะไอ้น้อง
เจ๋งมากเลยพี่
เฮ้ยไม่ใช่พี่แพ้อีกนะ อ๋อไอ้กินแอปเปิลทองเหรอ ไม่กินอ่ะ ฆ่าฆ่ามันเรียบร้อย จี จี easy <laughs> เอฟ สี่ โอ้ยชนะว่ะเฮ้ยสรุปสรุป map สองก็ชนะด้วยฝีมือนะฝีมืออะไรก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าชนะแล้วกันนะโอเคสำหรับใครชอบเฮ้ยพี่ stream ทั้งวันไอ้พี่ไม่ stream ทั้งวันพี่ถ่ายคลิปทั้งวันเลยช่วงนี้นะถ่ายคลิปทั้งเอาไปลง TikTok นะ TikTok แล้วก็ลงใน YouTube นะนะครับเพราะฉะนั้นเข้าเซิร์ฟมาเล่นกันเยอะๆนะเดี๋ยวจะได้ปิดคลิปกันนะแล้วก็ คลิปหน้าใครอยากให้ถ่าย challenge อะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวทำตาม challenge นะครับผม thank you ทุกคนมีใครมาร่วมบ้างเนี่ยตอนฟันสตาฟแล้วก็มี เอ เจ เอ็ม อะไรเนี่ยคนเนี้ยเออยศฮีโร่เนี่ยนะอนาคตสุพีมหรือเปล่าอัพให้หน่อยอยากเห็นนะเจอกันในอ่าคลิปหน้าครับ
ผมโดน